จำไว้นะนโยบายของเพื่อไทยเนี่ยไม่รู้จริงอย่าโจมตีเพราะเขาพูดแล้วเขาทำได้ทั้งนั้นไอ้30 บาทเห็นไหมแห่กันไม่ทั่วไม่มีใครเอาพอผมเอาแล้วปุ๊บทำแล้วทำได้ด้วยแล้ววันนี้จะมาขึ้นถึงขั้นปรับปรุงพัฒนาก้าวหน้าไปอีกชั้นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นใครเห็นนโยบายเพื่อไทยเนี่ยงงแล้วไปสงสัยไปคิดเอ๊ะมันคิดได้ยังไงอย่าไปบอกว่าเอ้ยไม่ได้หรอกตอนนั้นผมก็โดนโหเงี้ยตอนสมัยก่อนเนี่ยประชาธิปัตย์โหเลยตอนผมประกาศว่ากองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้านบาทปะโถประเทศเป็นหนี้อย่างนี้จะเอาตังค์ที่ไหนมาตอนสมัยผมเป็นนักธุรกิจนะผมยิงดาวเทียมนะเงินกู้เนี่ยโอ้โหมีคนเอามาให้กู้ถึง 3-4 หมื่นล้านไอ้นี่มัน 80,000 ล้านเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีมันนิดเดียวทำไมทำไม่ได้ชาวบ้านก็ดีใจตบมือเพราะเขารู้ว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้นโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครอย่าสบประมาทมันทำได้ทุกเรื่องไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอกอย่างท่านประยุทธ์เนี่ยท่านอยู่กับงบประมาณมาโดยตลอดท่านเลยคิดว่าทุกอย่างต้องมาจากงบประมาณนี่สำหรับผมเนี่ยมันรวยมาจากคว้าอากาศมาเป็นเงินเพราะฉะนั้นผมมองว่าเงินมีทุกที่ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยคิดว่าที่วันนี้ที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยพูดเนี่ยผมเข้าใจเลยนั่นก็คือการสร้างเศรษฐกิจให้มันดีถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยมันบังคับเองอะว่าทุกอย่างค่าแรงก็ต้องเพิ่มเงินเดือนก็ต้องเพิ่มแต่ถ้าทำเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแสดงให้เห็นว่าฟังให้ดีนะที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยวันนี้พูดจะทำเศรษฐกิจถึงแม้ว่าโลกจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่เราจะดันเศรษฐกิจประเทศไทยให้โตเฉลี่ย4 ปีต่อไปหน้าเนี่ยนะปีละ 5% เฉลี่ยซึ่งปีแรกอาจจะได้ 7% ก็ได้เพราะว่ามันมาจากฐานที่รัฐบาลทหารทำไว้ต่ำเพราะนั้นมันก็ดันขึ้นไปแล้วก็จะเฉลี่ยเหลือ 6 3 5 4 แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย 5% 5% คืออะไรคือตัวเลขที่กำลังเหมาะที่จะดูดคนที่จบการศึกษาเข้าสู่ระบบงานได้เพราะไม่งั้นเนี่ยการจะตกงานไปเรื่อยๆรุ่นนี้จบมาตกงาน 300,000 คนรุ่นหน้าตกมาตกงานอีก 300,000 คนมันก็หมักหมมกันใหญ่ถ้าเอา 5% เนี่ยมันดูดคนเข้าสู่ระบบการจ้างงานหมดแล้วก็จะทำให้คนที่จบมาแล้วมีงานทำแล้วทำไมมีงานทำแล้วจะให้600 600นี่มันค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาพูดถึงว่าปี 2570 จะ600 บาทจริงๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าถ้าเพื่อไทยบริหารโดยไม่มี กระบวนการเฮงซวยมาก่อกวนเนี่ยนะรับรองเลยเนี่ย800ยังทำได้เลย4 ปีเนี่ยปั่นเศรษฐกิจให้โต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 ปุ๊บเนี่ยมันรายได้คนสมมุติว่าบริษัทผมเนี่ยรายได้ดีขึ้นเนี่ยรายได้มันขึ้นมาเยอะแยะเนี่ยถ้าผมจ้างคนงานราคาถูกๆก็ถูกบริษัทที่กำไรดีเหมือนกันเนี่ยดูดไปหมดก็เหลือคนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพให้เราคนดีๆเขาก็ดึงไปหมดก็แย่งคนเขาเรียกว่าเป็น war for talent ถ้ามือเศรษฐกิจดีมันจะเกิด war for talent มันเกิดสงครามการแย่งคนฉลาดเพราะนั้นถ้าให้เงินน้อยมันก็หายหมดถ้าเศรษฐกิจดีมันจำเป็นต้องให้เงินคนมากขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติ keyword ก็คือปั่นเศรษฐกิจให้มันดีเมื่อเศรษฐกิจมันดีเนี่ยไปโตปีละ 5% 5% 4 ปีเนี่ยไม่ถึง600ก็แย่แล้วแล้วมันไม่ใช่ว่าหลวงต้องจ่ายท่านประยุทธ์มันเป็นภาคเอกชนที่เศรษฐกิจดีแล้วมันเอื้ออำนวยให้เขาต้องจ่ายเงินที่สูงขึ้นเองถ้าเขาจ่ายเงินต่ำเขาก็ไม่สามารถจ้างคนดีๆได้อันนี้คือเป็นลักษณะเป็นคือระบบธรรมชาติของเศรษฐกิจที่มันอยู่ร่วมกัน